สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับพี่โบนะคะ วันนี้จะมาแชร์แชร์แชร์หรือแชร์ประสบการณ์การไปเที่ยวญี่ปุ่นนะพี่โบจะไล่ตั้งแต่การคิดที่จะไปประเทศญี่ปุ่นในสถานการณ์ที่เขายังไม่เปิดประเทศนี้นะคะ แล้วก็จะไปดูสิคะว่าสิ้นสุดทริปแล้วเนี่ยพี่โบรู้สึกยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ นักท่องเที่ยวแบบเรานะคะ ก็คอยที่จะติดตามนะคะ ว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะเปิดนะคะ พอเราได้เริ่มได้ยินนะคะว่าโอเคปลายเดือนมิถุนาในปีนี้นะคะ 2022 เนี่ยเขาเริ่มที่จะให้ทยอยให้คนที่ไปทำงานนะคะเป็นวีซ่าแบบทำงานเนี่ยเข้าประเทศเขาได้แล้วนะคะ เราก็เริ่มติดตามอย่างหนักหน่วงเลยว่า เฮ้ย แล้วในฐานะ tourist แบบเรานะนักท่องเที่ยวแบบเราเนี่ยเมื่อไหร่จะเปิด ก็โอเค รอไปรอมารอไปรอมานะคะเขาก็เปิดแล้วนะคะ แต่เปิดยังไง เปิดยังไม่เต็มที่เปิดแบบกระปิดกระปอยนะคะ เปิดแค่บางประเทศแค่ 5 ประเทศหลักๆ เท่านั้นที่เขาเหมือนจะทำเป็นแบบ pilot test เนาะว่าโอเคเราเปิดจริงๆ แล้วมันน่าจะเป็น flow ประมาณนี้ ค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดลึกคิดละเอียดพอสมควรนะคะ ประเทศไทยนะคะเป็นหนึ่งใน 5 ประเทศที่เขาอนุญาตให้เราได้เข้าประเทศก่อนประเทศอื่นๆค่ะพอได้ยินอย่างนี้นะคะ รู้สึกว่าโอ้ยก็ถูกใจอุ่มอิ่มเลยนะ แล้วโบก็เริ่มศึกษาหาข้อมูลนะคะ ว่าจะเข้าประเทศเขาเนี่ยเขามีเงื่อนไขอะไรใด ๆ บ้าง โอ้ยพอศึกษาปุ๊บนั่นเงื่อนไขยาวเป็นหน้าเลยนะคะ ในช่วงที่ศึกษาเนี่ยจะเป็นช่วงเดือนประมาณกรกฎานะปลายกรกฎาแล้วต้นต้นสิงหานะคะ ที่ผู้โบหาข้อมูลนะคะ แล้วก็ณตอนนั้นเนี่ยวิธีการเข้าประเทศของ 5 ประเทศเหล่านี้นะคะ มันก็คือการที่เราจะต้องไปกับทัวร์ไกด์จะต้องอยู่ด้วยทั้งตลอดทริปนะคะจะต้องตรวจ PCR test ที่โชว์เป็นผล negative ก่อนเข้าประเทศ 72 ชั่วโมงต้องสมัครวีซ่าต้องลงทะเบียนในแอปของเขาชื่อว่า MySOS เราก็แบบโอ๊ยตายแล้ว เยอะจังเลย แต่ว่าด้วยความที่เราอ่ะอยากออกนอกประเทศมากๆนะคะ ตัวพี่โบเองแล้วนะ ไม่ได้ไปต่างประเทศนะ รวมๆโควิดอะไรด้วยก็ประมาณ 4 ปีเนี่ย ก็เลยรู้สึกว่าเออจริง ๆ แล้วสิ่งที่เขาให้ทำอ่ะ มันก็เป็นมาตรการเพื่อที่จะรักษาความปลอดภัยให้กับประเทศเขาคนในประเทศเขาแล้วก็กับเราในฐานะนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ ก็เลย เออไปก็ไปวะ หลังจากนั้นนะคะพี่โบก็จะเริ่มติดต่อกับบริษัททัวร์นะคะ ก็ประมาณ 2-3 บริษัทได้นะคะ ก็สุ่มเลือกเลยนะ พี่โบไม่ได้มีบริษัททัวร์ที่รู้จักเป็นพิเศษนะคะ ก็เลยอ่ะทัวร์ไหนที่คุยกับเราได้รู้เรื่อง แล้วก็ตอบเราเร็วกว่า ก็จะไปกับทัวร์นั้นแหละ ก็มีอยู่ที่หนึ่งนะคะ ก็เขาก็ค่อนข้างที่จะ responsive พอสมควรนะ ให้ข้อมูลได้ดีแล้วก็ตอบไวนะคะ ก็คุยกับเขานะคะ เริ่มตอนแรกเนี่ยพี่โบก็เริ่มจากโปรแกรมทัวร์ก่อนนะคะ แล้วก็ในโปรแกรมทัวร์นั้นๆน่ะเขาก็จะมี period ในการเดินทางแบบ จากวันที่ 1 ถึง 10อะไรแบบนี้นะคะ มาให้เราเลือก list ออกมาเลยนะคะ ตั้งแต่เดือนแบบสิงหากันยาอะไรใด ๆ มานะคะ พี่โบก็โอเค พอจะมีในหัวแล้วนะว่าโปรแกรมทัวร์มันมีวันอะไรบ้างนะ หลังจากนั้นพี่โบก็เริ่ม ลางานเนาะก็เลย ตัดสินใจว่าโอเคฉันจะลางานในช่วงนี้นั่นก็คือวันที่8ถึง11นะคะพอได้วันลางานแล้วนะคะเราก็จะเริ่ม confirm กับบริษัททัวร์แล้วนะว่าเราจะไปแพ็กเกจนี้แล้วก็ใน period หรือวันที่ประมาณนี้หลังจากนั้นนะคะพอจองแล้วได้วันแล้วลางานแล้วเนี่ยพี่โบก็เริ่มที่จะจ่ายเงินเขาจะให้ deposit นะคะ 50% ของราคาทัวร์นะคะก็คือประมาณ แพ็กเกจของพี่โบมันราคาประมาณ 32,888 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะแล้วก็จ่ายครึ่งหนึ่งก่อนนะคะณตอนนั้นเลยเพื่อจองหลังจากนั้นสิเราก็เริ่มเตรียมเอกสารเพื่อจะส่งให้บริษัททัวร์นะคะเอาไปยื่นวีซ่าอีกทีหนึ่งนะทีนี้ความโชคร้ายบังเกิดขึ้นคือกลางๆเดือนนะคะของเดือนสิงหาเหลือประมาณอีกสักประมาณ15วันก่อนที่จะบินจริงนะวันเดินทางจริงเนี่ยบริษัททัวร์เริ่มติดต่อพี่โบมาแล้วก็บอกข่าวร้ายของพี่โบว่า คุณลูกค้าคะ บริษัทโปรแกรมทัวร์ที่คุณลูกค้าจองนะวันนี้เนี่ยมันไม่ confirm ค่ะ โบก็เลยเฮ้ยอะไรยังไง เพราะอะไรเราก็อยากจะรู้เหตุผลนะคะสิ่งที่เขาแชร์มาก็คือ 1. คนไปน้อยคนที่ลงโปรแกรมเดียวกับโบณวันที่ที่โบสะดวกเนี่ยคนไปแค่ 2-3 คนเองความน่ารักของเขาเนี่ยก็คือเขาก็เอาโปรแกรมที่เราจองไว้เนี่ยไปเช็คกับเอเจนซี่หลายๆอัน ทีเนี้ยมันก็เป็นแบบเนี้ยทุกๆ agent ทุกบริษัททัวร์เลยว่าโปรแกรมที่โบลงแล้วก็ period ที่โบลงเนี่ยคนไม่ค่อยไปเขาก็เลยเสนอทางเลือกมาก็คือเปลี่ยนวันเดินทางไหมถ้าจะไปแพ็กเกจเดิมโบก็บอก ไม่ได้เพราะว่างานเราก็ลงไปแล้วแล้วมัน confirm แล้วมันเลื่อนไม่ได้จริงๆถ้าเลื่อนปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปกระทบกับคนอื่นเขาใช่ป่ะเราก็เลยบอกเขาตรงๆไปเลยนะว่าเราเลื่อนไม่ได้จริงๆเราลางานแล้วเราเป็นมนุษย์เงินเดือนคนนึงถ้าเกิดเราเลื่อนเนี่ยมันก็กระทบกับเพื่อนร่วมงานกระทบกับงานซึ่งมันไม่น่าจะคุ้มนะคะเราก็เลยยื่นข้อเสนอไปว่าโอเคเอางี้ได้ไหม เปลี่ยนโปรแกรมทัวร์ได้แต่เราสะดวกไปวันที่เดิมเขาก็ไปทำการบ้านมาแล้วเขาก็เสนอทัวร์ขึ้นมาอันนึงว่าโอเคคุณลูกค้าค่ะถ้าไปทัวร์อันนี้นะโปรแกรมนี้นะ มัน confirm ทันทีคุณลูกค้าได้ไปแน่นอนเราก็แบบ เฮ้ย ไปสิเราก็เช็คไวๆนะจริงๆแล้วใจอยากไปมากคือขอให้ได้ไปเราก็ไปเช็คไวๆว่าโอเคมันก็จะประมาณนี้แล้วก็ราคาประมาณเท่าไหร่แค่นั้นเองเราก็โอเคค่ะได้เลยโปรแกรมนี้จัดไปโปรแกรมแรกนะคะที่พี่โบจองไปนะคะก็คือโปรแกรมโตเกียวเนยกรอบนะคะที่จะพาเราไปพวกตลาดปลาโอเอไลอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าทัวร์ที่พี่โบได้ไปจริงๆเนี่ยก็คือเป็นโปรแกรมฟูจิไปมัตสึโมโตะไปทาคายาม่าไปตัวชิรากาวาโกะนะคะแล้วก็ไปตบท้ายด้วยขึ้น ropeway ที่ฟูจิซึ่งเราก็มองว่าโปรแกรมนี้มันก็ไม่แย่เลยนะคะได้ขึ้น ropeway ได้ขึ้นฟูจิอีกต่างหากนะคะก็ตัดสินใจไม่ยากค่ะแล้วก็ด้วยความที่อยากไปด้วยก็โอเคค่ะ confirm ค่ะไปค่ะท้ายๆประมาณสัก1อาทิตย์ก่อนหน้าที่เราจะบินจริงนะคะวีซ่าก็เริ่มจะ สักประมาณ 2-3 วันก่อนหน้าบินเขาก็จะเริ่ม confirm กับเราแล้วนะคะว่าโอเค คุณโบวีซ่าคุณโบได้แล้วนะคะ แล้วก็เขาก็จะเริ่มส่งเอกสารนะคะ วิธีการเตรียมตัว เช่น การทำ My SOS นะคะ ระบบของญี่ปุ่นเขานะก่อนที่จะเข้าประเทศ แล้วก็การเตรียมตัวการที่จะต้องเอาอะไรไป ห้ามเอาอะไรไป ซึ่งโอ้โห เยอะแยะมากมายนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะไอแอป My SOS เนี่ยนะ คือจะบอกเลยนะคะขั้นตอนเยอะนะคะ หมายถึงว่าในแอปเองเนี่ยมันต้องไปหลายหน้ากรอกข้อมูลนะคะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลส่วนตัวต่างๆ นอนโรงแรมอะไรนะคะ ไปถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็วัคซีนเป็นยังไงบ้าง ได้มากี่โดสแล้ว โดสนี้คือโดสยี่ห้ออะไรนะคะ วันที่เท่าไหร่ณตอนที่พี่โบจองเนี่ยมันจะมี 4 อย่างที่พี่โบจะต้องทำใช่ป่ะ ก็คือสมัครวีซ่ากับไกด์กับทัวร์ตลอดทริปจะต้องมี My SOS แล้วก็ต้องมีผล PCR test ถูกป่ะ แต่พอหลังๆแล้ววันที่ 24 สิงหามั้งเขาเริ่มจะลดหย่อนเป็นบางส่วนแล้วนะคะ ก็คือในเรื่องของตัว PCR test เนี่ยสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนตามที่เขากำหนดนะคะ ก็จะได้รับการยกเว้นนะ ไม่ต้องตรวจ PCR test 72 ชั่วโมงก่อนเข้าประเทศ ส่วนตัวพี่โบเองนะด้วยความโชคดีก็ผ่านเกณฑ์ เพราะว่าพี่โบได้วัคซีนเป็น AstraZeneca 2 เข็ม แล้วก็โมเดอร์นาอีก 2 เข็ม ซึ่งมันก็ไปตรงกับเกณฑ์เขาที่บอกว่า โอเค คนจะเข้าประเทศของเขานะ จะต้องฉีดวัคซีนแล้ว 3 เข็ม วัคซีน 2 เข็มแรกเนี่ยจะต้องเป็นไฟเซอร์โมเดอร์นาแอสตราเซเนกาจอห์นสันแอนด์จอห์นสันโควาซินนะคะโนวาแว็กซ์ส่วนเข็มที่ 3 นะจะต้องเป็นไฟเซอร์โมเดอร์นาแล้วก็โนวาแว็กเท่านั้นนะคะ ถึงจะได้รับการยกเว้นการตรวจ PCR 72 ชั่วโมงก่อนเข้าประเทศ โอเคมาเล่า SOS กันดีกว่านะคะบริษัททัวร์นะคะเขาก็รู้แหละว่าวิธีการทำมันยากนะคะเขาก็จะส่งเป็นวิธีการทำเป็น step by step มาให้เราเลย อันนี้ก็คือดีมากๆเลยนะคะต้องชมบริษัททัวร์นะคะ ก็ My SOS นะคะก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ จะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะเนาะแล้วก็กรอกข้อมูลนะคะ ส่วนตัวสำหรับพี่โบนะ เป็นคนที่ถูกยกเว้นการตรวจ PCR แล้วใช่ป่ะเขาก็จะให้เราอะอัปโหลดเป็นcertificate นะ ใบยืนยันว่าเราฉีดวัคซีนตามที่เขากำหนดไว้แล้ว อัปโหลดไปในแอปนี้นะคะ ก็เวลาเราอัปโหลดกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วไอแอปเจ้าแอปเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง นั่นหมายความว่าคล้ายๆกับ pending หรือกำลังที่ waiting for approval พี่โบก็ทำตามขั้นตอนเลยนะคะ แล้ว SOS พี่โบอ่ะวันนั้นก็เป็น turn มาเป็นสีเหลืองแล้ว แล้วก็ใช้เวลา 1 วันในการที่แอปเนี่ยเขาจะเช็คประวัติเช็คข้อมูล แล้วก็พอเขาโอเคกับข้อมูลที่เราส่งให้ปุ๊บเนี่ยเราผ่านเกณฑ์เรียบร้อยแล้วแอปเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นสีฟ้านะก่อนเข้าประเทศเขา เป็นไงคะ ความยุ่งยากนิดนึงนะคะ กว่าจะเข้าประเทศเขาได้เนี่ยคะมีการเช็คแล้วเช็คอีกกรองแล้วกรองอีกนะคะเนาะก็มีอยู่สิ่งหนึ่งนะคะที่พี่โบมองว่ามันก็เป็นความยากแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรานะคะทำก่อนที่วันที่เราจะบินเนี่ยมันก็จะดีสำหรับตัวเราด้วยแหละ ก็คือตัว MySOS เนี่ย พี่โบแนะนำนะคะ ถ้าเกิดใครจะไปแล้วมันจะมี condition หรือเงื่อนไขที่เราจะต้องทำ MySOS ก่อนนะ แนะนำเลยนะคะให้ทำก่อนหน้าที่เราจะบินจริง ๆ ไม่ใช่ว่าพอเราไปถึง airport แล้วแล้วเราค่อยแบบมากรอกข้อมูลนะคะ เพราะว่าข้อมูลที่เขาจะให้เรากรอกเนี่ยมันเยอะมากๆ อัปโหลดใบวัคซีน หรือคนที่ตรวจ PCR test อะไรแบบเนี้ยก็จะต้องอัปโหลดไอตัวผลอันนั้นนะเข้าไปในระบบ แล้วมันจะต้อง take time ใช้เวลาในการ approve อีก 1 วันประมาณนะคะ เพื่อที่จะโชว์เป็นแบบว่าเป็นแอปเป็นสีฟ้าเพื่อจะอนุญาตให้เราเข้าประเทศได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามายืนนึกออกปะถ้าเกิดว่า flight มันประมาณ5ทุ่ม2ทุ่มเราเริ่มจะเริ่มกรอก MySOS แล้วยังไงเราไปถึงอีก 6 ชั่วโมงเราไปถึงญี่ปุ่นแล้ว แอปมันก็ไม่สามารถที่จะ approve ได้ทันเวลาเวลาที่เราจะเข้าประเทศถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเข้าประเทศอ่ะของพี่โบเองทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว พี่โบก็จะเข้าประเทศผ่านตมไปถึงรับกระเป๋าออกประตูทางออกได้แบบ flow แบบสุดๆเลยนะคะ จริงๆแล้วอะ กระบวนการที่มันยากก็คือกระบวนการการเตรียมตัวมากกว่า แต่ว่าพอไปถึงแล้วนะถ้าเราเตรียมตัวอย่างถูกต้องนะ ทุกอย่างง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่พี่โบเพิ่งรู้นะคะว่าก็คือบริษัททัวร์ของไทยเราเนี่ยเราจะต้องไป co กับบริษัททัวร์ที่เป็นของญี่ปุ่นที่เขาเรียกว่า LAND นะคะของทางญี่ปุ่นเลย เขาจะต้องใช้บริการของ LAND ที่ญี่ปุ่นอันนั้นเพราะฉะนั้นวิธีการจองนะคะร้านอาหารที่ญี่ปุ่น หรือสถานที่อะไรพวกนี้ LAND ของทางญี่ปุ่นนะคะเขาก็จะจัดแจงสรรหาหรือว่าเตรียมการมาให้เรานะคะ ข้อดีมันก็มีนะคะก็คือว่าเขาเป็นเจ้าของเขาจะเป็น local ใช่ป่ะเป็นคนท้องถิ่นใช่ป่ะเขาก็จะรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรแบบเนี้ยเนาะอะไรที่แบบเออไปเถอะหรืออันนี้ควรไม่ควรไปเนี่ยเขาก็จะรู้ดีนะคะ แต่ว่า อีกมุมนึงมันก็จะมีข้อ ไม่รู้ว่าจะเป็นข้อเสียหรือเปล่า แต่เป็นข้อที่เออมันถูกบีบหรือถูกอัดมาในทัวร์ก็คือว่าเราจะต้องไปร้าน duty free หรือร้านอะไรที่ LAND นั้นนะเขามีconnection อยู่ ซึ่งอย่างเพื่อนๆรู้กันใช่ป่ะว่าเวลาเราไปโปรแกรมทัวร์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแน่นนะคะถ้าเกิดว่าเขา squeeze อะไร in มาในโปรแกรมทัวร์ของเราเนี่ยมันก็อาจจะเสียเวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงกว่าๆในการที่เราจะต้องแบบไปซื้อของไปฟังเขา present หรืออะไรแบบเนี้ยเนาะอันนี้ก็เป็นอันนึงที่ อาจจะต้องพิจารณาต่อไปนะคะว่ามันควรมีหรือไม่ควรมีควรจะบริหารจัดการยังไง อีกอย่างหนึ่งนะคะจากทริปนี้นะคะที่โบสังเกตเห็นนะคะก็คือว่าประเทศญี่ปุ่นที่เราเห็นเขาว่าเป็นยักษ์ใหญ่ในเอเชียนะคะประเทศเขาเนี่ยมีความพัฒนาเจริญมีเทคโนโลยีอะไรมากๆนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ได้รับผลกระทบกับโควิดเหมือนกันแล้วเขาก็เป็นประเทศที่พึ่งพาการท่องเที่ยวเหมือนกันนะคะรู้สึกว่าเขาก็มีความ suffer เจ็บปวดกับพิษของโควิดเหมือนกันนะคะบางที่เนี่ยที่ ญี่ปุ่นนะคะเขาก็พึ่งพาอาศัยการท่องเที่ยวโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่องเที่ยวแบบคนไทยใช่ปะรู้สึกว่าทัวร์ที่โบไปเนี่ยคือเงียบเหงามากนะโบไม่ได้เจอคนไทยเลยนะซึ่งอาจจะเป็นข้อดีหรือข้อเสียก็แล้วแต่นะข้อดีก็คือทัวร์มันก็คือเป็น private นิดนึงนะคะข้อเสียก็คือเรารู้สึกว่ามันหงอยเหงาใช่ปะแล้วก็บางที่เนี่ย ร้านรวงอะไรของเขาก็ยังไม่เปิดเต็ม 100% เพราะฉะนั้นอ่ะมันก็จะมีความหงอยเหงานิดนึงนึกออกปะมันเคยคึกคืนอะไรอย่างเงี้ยมาก่อนก็เลยรู้สึกว่า ประเทศยักษ์ใหญ่แบบนี้นะเขาก็โดนพิษจากโควิดเหมือนกัน สำหรับข้อดีของการไปทัวร์นะคะพี่โบก็อยากจะแชร์นิดนึงนะคะเพราะว่าโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่ส่วนใหญ่นะคะจะออกต่างจังหวัดของญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็ที่เพื่อนๆรู้กันนะคะว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเลยนะคะแล้วก็พี่โบเนี่ยเป็นคนที่พูดได้ภาษาเดียวก็คือภาษาอังกฤษเนาะว่าถ้าเป็นญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหแบบไม่รู้เลยนะคะเนาะแล้วเวลาไปกับทัวร์ข้อดีของมันก็คือเราไปเที่ยวได้อย่างไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลเรื่องภาษาเลยนะคะเรื่องการสื่อสารไม่ต้องกังวลเลยนะคะแล้วก็ เขาก็จะจัดเตรียมรถทัวร์เดินทางไปจังหวัดนั้นไกลๆโดยที่เราไม่ต้องแบบเฮ้ยฉันจะกลับยังไงฉันจะ Google หาได้ไหมแล้วถนนหนทางป้ายปื้นถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยเราจะทำยังไงนะคะสามารถที่จะเอาความกังวลเรื่องนั้นออกไปได้จากทริปของเราได้เลยนะคะข้อดีของทัวร์อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือจะมีคนมาเล่านะคะประวัติของสถานที่นั้นๆให้เราได้ฟังนะคะเราไม่ต้อง search Google เอาเองนะคะแล้วก็มันจะมีบางอย่างนะที่แบบว่าพี่ไกด์ทัวร์บางคนเนี่ยเขาก็อาจจะมีความรู้มีเพื่อนหรือมีภรรยามีครอบครัวอยู่เป็นคนญี่ปุ่นอยู่แล้วนะคะเขาก็จะรู้แบบ insight ของประเทศนั้นๆแล้วเขาก็แชร์ให้เราฟังระหว่างทริปซึ่งเฮ้ยโบคิดว่าอย่างเงี้ยมันหาไม่ได้จากการที่เราไปเที่ยวด้วยตัวเอง มันก็ไม่เชิงว่าเป็นข้อด้อยหรอกแต่ว่าคนที่ตื่นสายแบบเรานะสายหมายความว่าแบบตื่นประมาณ 8 โมง 9 โมงนะ คือเวลาไปทัวร์ใช่ป่ะเนื่องจาก schedule มันค่อนข้างที่จะแน่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทัวร์ทุกๆวันของโบตื่น 6 โมงเช้าเราจะต้องงัดตัวเองนะคะเพื่อที่จะให้แบบให้ทันรถทัวร์นะคะแต่งหน้าอะไรให้ทันรถทัวร์เพื่อที่จะให้โปรแกรมนะคะมันไม่เลื่อนไปไม่ล่าช้าไปนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ไปคนเดียวเนาะก็จะมีคนอื่นด้วยเราก็รู้สึกว่าเกรงใจเราก็ต้องแบบงัดตัวเองขึ้นมาตื่นเช้าให้ได้ให้ทันรถทัวร์ ค่ะการไปญี่ปุ่นในครั้งนี้ของพี่โบนะคะรู้สึกว่าประทับใจมากๆเลยนะคะเนื่องจากโอเคตัวเองไม่ได้ออกต่างประเทศมานานแล้วนะคะแล้วก็ออกไปเจอประเทศญี่ปุ่นซึ่ง พี่โบออกต่างจังหวัดเยอะนะคะ แล้วก็ ภูมิประเทศเขาสวยมากๆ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 เลยนะคะ แล้วก็อาหารเขาดีนะคะ อากาศเอยอะไรเอยเพื่อนร่วมทริปพี่ไกด์ทัวร์นะคะ ชื่อพี่ต๋องนะคะ ก็บอก insight บอกประวัตินะคะอำนวยความสะดวกทั้งหลายทั้งปวงให้กับ โบในการท่องเที่ยวญี่ปุ่นในครั้งนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าประทับใจนะมีนิดนึงนะคะเป็นสุดท้ายนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ทางทัวร์ของเราควบคุมไม่ได้นะคะ เพราะว่า เราตีรถเข้าชินจูกุใช่ป่ะแล้วมันช่วงบ่ายๆแล้วเนี่ยโอ้โหรถติดมากนะคะสิ่งที่เราคาดหวังไว้คือเราจะไปเดินสับๆชิคๆนะคะที่ชินจูกุนะคะไปเดินช้อปปิ้งนะคะแต่ความเป็นจริงเนี่ยคือเรานั่งอยู่บนรถทัวร์ใช่ป่ะแล้วรถติด รถติดเสร็จเราก็คนขับรถนะคะเขาก็พยายามที่จะไปทางอื่นนะคะเขาก็ขึ้นทางด่วนหลีกไปทางอื่น แต่พอขึ้นทางด่วนเสร็จแล้วยังไง ทางด่วนทางออกมันปิดเราก็ต้องไปโอมวนอ้อมอีกนะสรุปวันนั้นนะคะ เรามีเวลาช็อปอยู่แค่ 2 ชั่วโมงเท่านั้นเอง ค่ะทั้งหมดทั้งมวลนะคะ นี่ก็คือเป็นการแชร์ประสบการณ์การไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ ก็รู้สึกว่าประทับใจนะคะ ถ้าคะแนนนะโบจะให้นะ จริง ๆ แล้วพอไปกลับมาแล้วเนี่ยนะ เรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะไปแก้ไขอะไรเลย ทุกอย่างเนี่ยมันมีดีของมันนะคะ ถ้าจะให้คะแนนเนี่ยก็ให้ประมาณ 9 เต็ม 10 เลยละกันนะคะหัก 1 คะแนนในเรื่องของเวลาที่ชินจูกุมันน้อยไปหน่อยนะคะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถควบคุมได้จริง ๆ มันมีการรถติดนะคะคนญี่ปุ่นเขาออกมาช็อปด้วยเหมือนกันนะคะ จบไปแล้วนะคะกับการแชร์หรือแฉประสบการณ์การไปเที่ยวญี่ปุ่นของโบนะคะ ยังไงนะคะเพื่อนๆช่วยติดตามคลิปต่อๆไปของโบด้วยนะคะ แล้วโบมีทำคลิป vlog นะคะ ไปกับทัวร์นะคะ Day 1 Day 2 Day 3 Day 4 ยังไงฝากด้วยนะคะ เพื่อนๆช่วยไปดูด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย